เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อลาวพัฒนารวมสองสำนักเด้อค่ะเด้อเก็บเกี่ยวข้อมูลท่านผู้ชมเข้าห้องสอบเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้รวมลาวพัฒนาสองสำนัก ปู่พิษณุโลกแล้วก็พ่อเซียงงึดนะคะ มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลกงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายเนาะท่านผู้ชมแปดสี่สี่ห้าหกมีแปดมีห้าแต่ว่าจับคู่กันบ่ได้ของปู่พิษณุโลกซุยไปแต้มเดียวท่านผู้ชม ของปู่พิษณุโลกงวดที่ผ่านมาเป็นแนวทางเลขฝันเด้อค่ะเด้อไม่เข้านะคะ ของพ่อเซียงงึดท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าอีกแล้วสี่งวดติดสิบสองคู่ท่านผู้ชมหนูหน่อยโทรถามพอแล้วหนูหน่อยว่าลาวพัฒนาชุดสิบสองคู่สิบสองหางของพ่อเขาสี่งวดติดแล้วพอเลยว่าสูตรใหม่บ่แม่นสูตรเก่าเป็นสูตรใหม่ท่านผู้ชมเข้าสี่งวดติดแล้วเอาท่านผู้ชมงวดนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางปู่พิษณุโลกแล้วก็พ่อเซียงงึดเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขให้ทางช่องแอดมินหนูน้อยฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอเป็นสะพานบุญให้เด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมหนูน้อยขอแก้ข่าวเด้อค่ะเด้อก่อนหน้านี้หนูน้อยลงคลิปปู่พิษณุโลกคลิปแรกเนาะค่ะเนาะงวดวันที่เก้าละท่านผู้ชมเป็นเลขสายบุญท่านผู้ชมปู่พิษณุโลกกำลังสร้างแท่งน้ำงบประมาณสามแสนแม่นบ่ท่านผู้ชมคลิปนั้นหนูน้อยเว้าผิดเด้อค่ะเด้อหนูน้อยเข้าใจผิดท่านผู้ชมงบไม่ใช่สามแสนนะคะงบแสนสามท่านผู้ชมหนูน้อยขอแก้ข่าวเด้อค่ะเด้องบประมาณแสนสามไม่ใช่สามแสนเด้อท่านผู้ชมมันกลับกันหนูน้อยขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้องวดนี้ท่านผู้ชมมาแล้วปู่พิษณุโลกท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญสร้างแท่งน้ำกับปู่พิษณุโลกนะคะติดต่อร่วมทำบุญกับแอดมินหนูน้อยได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อขอสมุดหลังไมค์นะคะ งบ หนึ่งแสนสามเด้อท่านผู้ชมไม่ใช่สามแสน โอ้ยหนูหน่อยเบาผิดท่านผู้ชมหนูหน่อยขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาปู่พิษณุโลกงวดนี้เป็นเลขสูตรเด้อท่านผู้ชม ปู่ไม่ฝันเด้อค่ะเด้อ ปู่ไม่ฝันเป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณท่านผู้ชม งวดนี้ได้ตัวไหน บนล่าง ไปกลับด้วยนะคะ งวดนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณเด้อท่านผู้ชม สามตัวมีศูนย์ เก้าเก้า สอง ศูนย์เก้า มีเก้าเก้า ศูนย์เก้า สองศูนย์ หนูหน่อยมักสองเด้อท่านผู้ชม ชนกับของพอใจอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมสองศูนย์สองเก้า มาบ่น้อท่านผู้ชมสองหนูหน่อยนี่ ปู่พิษณุโลกนะคะลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสอง สิบสองทับห้าหกสิบแปดนะคะ ชุดสามตัวงามอยู่ดิท่านผู้ชม บ่หลายตัวท่านผู้ชมเลขปู่พิษณุโลกพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มักคอยจัดขัดเลื่อนผ่านท่านผู้ชมปู่มาเป็นงวดที่สองนะคะงวดแรกหลุดนะคะงวดแรกหลุดท่านผู้ชม ตามเบิ่งปู่ไปก่อนนะคะเด้อตามเบิ่งแนวทางปู่ไปก่อนท่านผู้ชม สามตัวมีศูนย์เก้าเก้า สองศูนย์เก้า สองตัวมีเก้าเก้า ศูนย์เก้า สองศูนย์ สองเก้านะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญแทงน้ำกับปู่นะคะเนาะงบ หนึ่งแสนสามนะคะ หนึ่งแสนสาม ผู้ใดที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะเนาะทำบุญสร้างแท่งน้ำกับปู่พิษณุโลก ติดต่อร่วมทำบุญได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ ติดต่อแอดมินหนูหน่อยหลังไมค์เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาต่อมาของพ่อเซียงงึดท่านผู้ชม เลขปู่พิษณุโลกเด่นเก้า เด่นเก้าเด้อท่านผู้ชมเก้าหลายโต ของพ่อเซียงงึด เด่นเก้าเด้อท่านผู้ชม ห่วยท่านผู้ชมบ่แม่นเก้าสิมา เตะดากเฮาบ่งวดนั้นหนูน้อยหลุดเก้างวดที่ผ่านมาไหม หนูน้อยหลุดเก้าท่านผู้ชม ของพ่อเซียงงึดกระเด็นเก้าเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาของพ่อเซียงงึดเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เข้าสี่งวดติดแล้วนะคะสิบสองคู่ท่านผู้ชม สิบสองคู่บนล่างไปกลับไม่ขาดทุนนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มากระเบิงเด้อค่ะเด้อท่านใดที่ว่ามันหลายโพดคือเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ ผ่านอยู่บ่ว่าท่านผู้ชมเลขพ่อเซียงงึดเข้า เข้า สี่งวดติด มันได้กำไรอยู่ดิท่านผู้ชม พ่อเซียงงึดท่านผู้ชมพอมี เลขสายด่วนจากเมืองลาว พอทดลองว่างงวดแรก เข้าไปที่หนึ่งแปด งวดนี้พอทดลองว่างอีกกวนท่านผู้ชม ท่านใดที่อยากจะได้แนวทาง ลาวพัฒนา สายด่วน จากเมืองลาว พ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ กำลังทดลองอยู่ท่านผู้ชมทดลองวางก่อนนะคะ ถ้ามันเข้าอีกท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเตรียมเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเพราะว่าพอว่างในกลุ่มแหมท่านผู้ชมวางในกลุ่มรู้สึกว่าจะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อ น่าจะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี เสียตังค์นะคะ เสียตังค์ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมงวดนี้ของพ่อเซียงงึด พ่อเซียงงึด ถ้าเขางวดนี้งวดที่ห้า หางวดติดเลยดิท่านผู้ชม เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะคะเนาะสิบสองคู่สิบสองหางบนล่างไปกลับไม่ขาดทุน มันกลับเป็นตา ลงทุนอยู่ดิเนาะท่านผู้ชมงวดนี้พ่อเซียงงึด เน้นมาให้นำท่านผู้ชมเด่นเก้ากับแปดเน้นเจาะเก้านะคะจับคู่มีแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หก แปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดนะคะเน้นเจาะ แปดสี่เก้าสี่แปดห้าเก้าห้า แปดหกเก้าหกเก้าแปดบนล่างไปกลับไม่ขาดทุนได้กำไรอยู่นะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อเซียงงึดกับปู่ พิษณุโลกนะคะ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณรวมทั้งสองท่านนะคะเด้อปู่พิษณุโลกกับพ่อเสียงเงิดนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ